สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับโตเจเกมเมอร์นะครับ กับ Resident Evil 2 นะครับ ไป Leon B part เท่าไหร่ไม่รู้ part 4จำได้แล้วไปลงลิฟต์กันนะครับ เจ้ากุญแจหน้าตาประหลาดๆไปใส่ประตูนะครับ ไปที่ดันกล่องก็เพราะการนี้นี่เอง นะครับจากคราวที่แล้วที่โดน เอเน็ตไล่ต้อนนะครับ แล้วก็มิสเตอร์เอ็กมาช่วยไหม ช่วยเอเน็ตนะครับ ช่วยเอเน็ตมากกว่าไปนะครับ เข้าประตู นี่จะเป็นฉากที่ ถ้าเกิดเล่นในเรื่อง Leon A เนี่ยจะไม่มีทางเจอนะครับ คนที่เล่นแต่ Leon A ก็จะไม่เจอนะครับ แล้วก็ เลยต้องมี Dark Side Chronicle ขึ้นมานะครับเอาในเรื่องนี้เป็นหลัก แค่ A Leon B ไป ลงมาแล้ว Mr. X เนี่ยครับ สุดทาง ปืนก็มีอ่ะ
Run!
ยาบอกให้หนี
Ada!
ยิงรัวมากอ้าวกระสุนหมด ใส่กระสุน มีสติแต่ช้าไปนะครับ
Ada!
โอ้ยหัวแท้ เป็นกุญแจล่วง เฟสก็ ล่วงนะครับ ผมดิ่งพระสุธาเลยทีเดียว
Leon, please,
ลีออนขอร้องแหละ
escape.
หนีไปซะ
No.
ไม่
We're a team.
เราเป็นทีม เดียวกัน
I can't just leave you behind.
ฉันทิ้งเธอไว้ข้างหลังไม่ได้
I'm
ฉัน ก็แค่
just a woman
ผู้หญิง
who fell in love with you.
ฮะ
Nothing more.
พูดอะไรวะ อะไรสักอย่างที่บอกว่าไม่มากไปกว่านี้เนี่ย อะไรไม่รู้อะแม่ง featuring กันแล้ว นะครับ
Ada.
ไม่ได้
No.
ไม่นะ
Ada!
ตกลงเรื่อง A หรือ B แค่ก็เอ้ยไม่ใช่
Self-destruct sequence has been activated.
ลีออนเดลีออนไม่ก็วากทั้งคู่เนี่ย
Repeat, the self-destruct sequence has been activated.
ครับพอ เอด้าทำท่าจะตายเนี่ยก็เลยวาก
This sequence may not be aborted. All employees proceed to the emergency car at the bottom platform.
I will always remember you.
ฉันจำเธอตลอดไปอ๋อหล่อ แท้
Goodbye, Ada.
ลาก่อนเอด้า มึงก็เจอกันภาค 4ไปครับ ออกประตู นะครับระบบบอกว่าจะระเบิดตัวเองแล้ว เราก็ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวนะ คิดก็เสียงไม่ติด มือนี่แบบ อลังการทีเดียว แขนเรียกเข้าเนี่ย
Leon, you made it!
ลีออน จะทำได้แล้ว
Claire? Is that you?
แคลร์ นั่นเธอเหรอ
Where are you?
เธออยู่ไหนอ่ะ
I can see you on the monitor. But never mind that right now.
ฉันเห็น นายจากมอนิเตอร์แต่ไม่ต้องกังวลหรอก นะ
Leon, you have to go back and get Sherry for me.
ลีออน
I left her in the security office.
กลับไปรับเชอรี่มาที
Please, you must save her.
ต้องไปที่ Security ขอร้องละ ช่วยเชอรี่ที
Wait a second! What are you gonna do?
เดี๋ยวดิ
Where are you going?
แล้วจะทำอะไร จะไป ไหน
I still have a few loose ends to take care of.
มีบางอย่าง ที่ต้องจัดการ
I'm counting on you.
เดี๋ยวจะตามไป
Hello?
ฮัลโหล
Claire, are you there?
นะครับแคร์ตัดสายทิ้งไปแล้วเนี่ย
Claire! The security office?
ลีออนที่ใส่ฮะ Security Office ห้องนั้นนะครับ ห้องที่เชอรี่นอนอยู่เนี่ยไป ลงดิเว้ย ตึบไปครับ ขึ้นบันไดเอ้ยขึ้นลิฟต์ ได้แกะ สับสน ไปครับ ไม่ต้องรีบเนี่ยไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องแข่งกับเวลามาก แถมฉากจบก็มีแบบเหมือนเดิมเนี่ย ไปยาวๆ ค่อยๆก็ได้ครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ลง จะบอกขึ้นหลายรอบไปเนี่ย นะครับไปลงไปชั้นนี้ คนเรียกมันว่าชั้นอะไรไม่รู้ ชั้นนี้แหละ บอกไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยไปต่อ ได้ไปต่อนะครับ Master Key ในการไขประตู ไม่
Sherry?
เชอรี่
I've come to get you out of here. Claire is waiting for you.
มาเพื่อ พาเธอออกไปแค่เป็นคนบอกเนี่ย เชอรี่มองนะ โดนอุ้มไปแล้วนะครับใครทำอะไรผิดก็จะโดนอุ้มไป วางไว้ตรงนี้เลย นะครับใช้ Master Key เพื่อปลดล็อกลิฟต์ฉุกเฉินลงไปถึงชั้นล่างสุดเลยนะครับ ไป ลงดิ นะครับแล้วก็เอามาอุ้มต่อ มีงานยืนคอยเท้าด้วย พักขาเนี่ยพักขา มีกระชากเล็กๆแล้วไปต่อ แปะ ก็คือรถไฟเนี่ย ตรงนี้ก็แค่รถไฟเท่านั้นเอง ไป เข้ารถไฟนะครับแล้วก็เอาเเชอรี่ไปวางเนี่ย พามานอนแถวนี้
Just rest here for now.
พักตรง นี้นะ
Claire should be back soon.
เดี๋ยวแคร์ก็มา แล้วเดี๋ยวกูก็มาด้วยครับไปแหละ นะครับเพราะว่ารถไฟไม่สามารถเคลื่อนได้เราต้องไปจัดการเรื่องระบบพลังงานไฟฟ้าเอง นะครับ จังหวะนี้นะครับ เราก็จะ ต้อง First Aid 1 2นะครับ 3โอเค แค่นี้ก็เก็บ แจนะครับแพลตฟอร์ม อาวุธผมมีนิดเดียวเองเนอะ2ปืนเอง แค่ไม่ infinity ไปครับ เราจะมาจบเกมนี้กันอีกรอบ นี่นะครับ ไปครับเชอรี่ก็ยังนอนอยู่ ปล่อยเชอรี่แกนอนไปนะครับไม่ใช่เรื่องของกู ต่อเวลาเลยนะครับ โอเค ของคีย์เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวดิ เอากลับไปเก็บก่อน ผมว่าไม่ต้องใช้หรอก ผมว่าเราที่เราต้องใช้น่าจะเป็นปืนอื่นเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเอดาก็โยนมาให้ใช่ไหม อะไรเนี่ย สุดท้ายเอดาก็จะโยนมาให้นะครับกลับไปเก็บก่อนที่อะไรเด้งก็ไม่รู้ ขออภัยนะครับอาจจะยาวนิด นะครับเอาปืนนี้กลับไปเก็บก่อน ถามผมจะใช้ แมกนัมสู้กับแม่งทั้งเกมก็ไม่ใช่ ไม่น่าจะสู้ได้นะครับพูดเลย หรือได้วะ ไม่แน่ นะครับลองดู ไป ยังไม่ต้องรีบเวลายังไม่นับถอยหลังเนี่ย ไปครับไป ผมล็อกไว้แล้วนะครับถ้าเราข้ามประตูตะกี้ไปเนี่ยเวลามันจะนับถอยหลังทันทีนั่นเองนะครับ ล็อกไว้5 นาทีสุดท้าย ไม่ว่าเราจะช้าแค่ไหนตรงนี้เนี่ย แคร์ก็เหมือนกันนะต้องไปทำวัคซีนแล้วก็กลับมาลงเจอเบอร์กินร่างใส่ร่าง4นะครับเอ๊ะหรือร่าง3ร่าง3ดิ นะครับมาเข้าประตู แอบ ไป สะดุด
5 minutes until detonation.
5 นาทีสุดท้ายก่อนจะระเบิดนะครับเป็นการนับถอยหลัง ก็ได้ ติดอีกแล้ว มันเสียเวลาตรงติดเนี่ย แมกนัมรอไว้นะครับ ลง ต่อแตะต่อแตะแตะแตะต่อต่อไปลงนะครับวิ่ง โอเค เปิดเร็วๆหน่อยครับ เก็บเนี่ยต้องเก็บทีละอันเนี่ยตอนใส่นี่ใส่แม่งทีเดียว2อันเลย ไป วิ่งวิ่งวิ่ง เข้าประตูแล้วเนี่ยครับ นะครับในเรื่องฉากสุดท้ายที เอ๊ะ อะไรหรือ เหมือนลีออนจะสังเกตอะไรได้ เอ้า โง่เอ้ยวิ่งติด ใส่เข้าไปครับทีเดียว2อันเลย เรียบร้อยครับเอเจนซี่หมด supply เรียบร้อย อย่างจะโอเคไปออกอ้าว ไฟดับ เพลงแม่งหยุดเลย Mr. X นะครับร่าง สองอัน แต่ละตัวแม่งไม่เคยมีแบบร่างเดียวจบเลยมีซิกเก็ตเนี่ยอุ้ยแม่งวิ่งใส่เลยเดียวอุ้ยชิบหายแล้ว ถอยตั้งหลักแป๊บ อุ้ย เล็งช้าจากลีออน วิ่งแป๊บ
Here.
อ้าว
Use this!
ได้แล้ว
Ada, is that you?
เอด้านั่นเธอเหรอ
Ada!
เอด้า เดี๋ยวเอ้ยเอาวิ่งเข้าหามันอีก วิ่งหลอกล่อมันเนี่ย เก็บ วิ่งแป๊บ ถือด้วย แป๊บแป๊บ อุ้ย อัดยิง
Game over.
game over เนี่ยแล้วก็ยิงเลย ผมสงสัยว่าถ้าเกิดใช้ตั้งแต่แรกจะเกิดอะไรขึ้น ช่างมันครับ ไม่ใช่ ไปเหลือแค่3 นาทีเอ้ยตั้ง ใช้คำว่าตั้ง นะ เอตี้นะครับไป ตั้ง3 นาทีเนี่ย เอาเวลาไปทำอะไรดี เดินเล่นเนี่ย เดินเล่นเดินเล่นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตั้ง3 นาที 3 นาทีครึ่งด้วยเนี่ย มีเวลาเหลือเฟือ ไปไป นะครับเปิดไปจะเจอซอมบี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ รู้สึกตอนเล่นแคร์บีที่แบบเวอร์อะมีซอมบี้ด้วยหรือ หัวกระจุย มันสมองกระจาย อุ้ย2 ตัว อุ้ยยิงปืนนัดเดียวได้หัวซอมบี้2หัวเลย เปิดประตูเลยครับ3 นาทีสุดท้าย ศพยังลงไม่ถึงพื้นเลย ไปครับเข้าประตู เราต้องไปนี่ ด้วยดิ ขับเคลื่อนเนี่ย เหลือ15 วิท้ายนี่กูซวยเลยเนี่ย มา ใช้เลยครับดัน ใช้เป็นได้ไงวะ แล้วสงสัยจริงๆ ไปครับ ไฟออกตัว แคร์ลงมา ลีออนก็เรียกแล้วเข้า แคล หลบก่อนนะครับก่อนโดนฟาดหน้า แคร์ก็จะ เข้าทางประตูหลัก นะครับ ทั้งสองทั้งสามสิ ไม่สิทั้งสี่ ก็หนีออกมาได้ เชอรี่ร่วง ใจเย็นไว้ Stay down นี่แปลว่าหมอบเนี่ย ก็เหมือน get down นะครับ
Sherry's unconscious.
เชอรี่ กำลังจะไปแล้ว
I have the antidote.
ฉันมี แอนติบอดี
If I give it to her.
ไปดูซิว่าจะช่วยได้ไหม นะครับ ฉีดเรียบร้อย แคลร์
Claire, what's happening?
เกิดอะไรขึ้น
Not now.
ไม่ใช่ตอนนี้นะลีออน
Come on, Sherry, wake up! Wake up!
ก็เราให้เชอรี่ตื่นนะ ครับ
Please wake up! Claire?
ก็ตื่นง่ายด้วย
Where am I?
It worked!
Oh, Sherry,
ทำงานด้วย
you're gonna be okay.
จบแบบ happy อีกแล้วเนี่ยครับ มันจบแล้วเฮ้ยลีออนตัดรองทรงกูเพิ่ง
It's over.
No.
เห็น ไม่
I have to find my brother.
ต้องตามหาพี่ชายของฉัน
You're right.
ก็ใช่
This is just the beginning.
มันก็แค่จุดเริ่มต้นอ้าว มึงเพิ่งบอกว่ามันจบแล้ว นะครับ ข้างหน้า มาขับรถเล่นเนี่ย
Goodbye, Ada.
ลาก่อนเอดา มันไม่จบง่ายๆเนี่ย ไป ต้องมาบู๊กันต่อเนี่ย ให้กูขยับยังไงเอา ไฟจอยดับเนี่ย <laughs> ไป
What was that?
เกิดอะไรขึ้น เข้ามาถามเนี่ย เข้ามาถามแล้วก็ไปดูเองเลย
Warning, biohazardous outbreak imminent.
คำเตือนเนี่ย ไบโอฮัซาร์ดอยู่ตรงนี้
The emergency system has been activated.
ด้วย
This train will detonate. Repeat, this train will detonate.
รถไฟนี้ก็จะระเบิดตัวเองเหมือนกันเนี่ย เอาละ ฮะ ประตูล็อกเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What's wrong?
I don't know. The door won't open.
ไม่รู้ ประตูไม่ยอมเปิดชิบหายเนี่ยมีเวลา2 นาทีอันนี้แม่งน้อยกว่าเดิมอีก ทำไมมันน้อยจังวะ ไม่เข้าใจ เอาแล้วเอาแล้ว เลยมันนับจากเวลาที่เราเดินไป หายแล้ว มีหน้าเลยทีเดียว เร็วลีออนวิ่งดีครับ หนวดมาก่อนหน้าเลย โอ้ยหน้าไม่ต้องตามก็ได้ถ้าหน้าขนาดนี้ หัวยังกับเอเลี่ยนเลยเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนคงช็อกไปแล้วแน่ๆเลย สมัยที่เกมนี้แบบมันบุกเบิกใหม่ๆ ทำน่ากลัวจริงขยายร่างด้วยด้วยเหรอ ขับจอเลยเนี่ย นานไหมครับ เวลามีจำกัดนะ เร็วๆดิเฮ้ย ลีลาจังวะ ยังไม่หยุดเอาหยุดแล้ว อัดไม่ครับ อัด เมื่อไหร่จะตายวะ เฮ้ย กว่าจะตายได้นะไปกี่ลูกเนี่ย น่ากลัวจังวะครับ ไม่ถึงก็ตายแค่สลบ เหลวเชีย อย่าโดน ไม่กล้าโดนเนี่ย เหลวแล้วม่วงด้วย เวลายังไม่หมดนะครับ ไปแล้ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ไปเปิดประตู cutscene Cutscene เนี่ย cutscene ตรงไหนวะ ต้องวิ่งเอง นะครับ
Warning,
Warning คำเตือนนะครับ
warning, the self-destruct system has been activated.
รถไฟนี้จะระเบิดตัว เอง
Each train compartment will detonate sequentially.
นะครับเพราะว่ามี Biohazard อยู่จะทำการทำลายตัว
Repeat, each train compartment will detonate sequentially.
เองไม่นะ
Claire!
แคลร์
Stop the train!
หยุดรถไฟทำไม่ได้ประตูก็ไม่ยอมเปิดข้างใน ตายหาแล้ว
Claire, what is it?
แคลร์
Stay back.
เกิดอะไรขึ้นถอยไปนะ แคลร์ทำไมดูจังวะ ถอยมาถึงนี่เลยเว้ย แล้ว ลีออนหายไปไหนวะ
This is not good.
ไม่ดีแล้วสิ
Leon, where are you?
ลีออนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างบนแนบ ยังไงก็ดีกว่าข้างล่าง ข้างบนลมเยอะกว่า
Wonderful.
หายเลย เชอรี่
Sherry? What are you doing?
ฉลาดจริงๆครับทำอะไรอ่ะ
We have to stop the train, right?
จะพยายาม
I can do it.
ให้หยุดรถไฟใช่ไหมทำได้แต่ ว่า
Come and get me, I'm right here.
เข้ามาสิ เข้ามาแล้วมันจะหนียังไงวะ อ๋อทางนี้นี่เองครับ แกเข้าไปหลบใต้ ปุ่มไหนวะ
Which one's the right switch? Maybe this one?
นี่เหรอ
Sherry!
เชอรี่
Leon! Ah!
Can't hold on.
แขนจะล่วง
Push the switch over there!
กดปุ่มตรงนั้นเลย
Got it!
ใช่เลย Emergency เนี่ยฉุกเฉิน โดนสะเก็ดไฟยิงไม่เจ็บไม่ร้อนหน่อย แล้ว
Finally, the exit.
ในที่สุด
Are you all right?
ทางออก อยู่นี่ไม่เป็นไรนะ
I'm okay.
Where's Claire?
ใครอยู่ไหน
Claire?
แคลร์
Claire!
Right here.
แคลร์อยู่ นี่
I guess we all made it.
ดีนะไม่เป็นไร มันใช่เวลามา ดีใจกันไหมครับ
They just won't quit. Come on, we have to get out of here.
ไป เราต้องออกจากที่นี่
Run!
ครับเดี๋ยวจะระเบิดเลยเนี่ย วิ่งสู้ ระเบิดสวยงามเนี่ยอย่างกับประทัด
So, it's finally over.
ในที่สุดก็จบลงสักที
Sherry, you look terrible.
เชอรี่
No worse than you, Claire.
ดูน่ากลัวจัง เฮ้ยแค่น่ากลัวกว่าอีก
Come on, time to leave.
ถึงเวลาไปแล้วตอนนี้เลยเหรอ
Now? What's wrong?
เป็นไรอ่ะ
Is something following us?
ไม่ได้ตามเราเหรอ
We have to go.
เราต้อง ไปเนี่ย
We don't have any time to waste.
เราไม่มีเวลาให้เสียแล้วนะ
Go? Where?
ไปไหน
Hey,
เฮ้ย
it's up to us to take out Umbrella.
ไปจัดการอัมเบร่าไงเหรอ นอ รอนะครับ แล้วตัดให้ จบกันแล้วนะครับ ต้องกดเหรอ ต้องกด แรงบีเนี่ย Leon B ใช้เวลาไป2ชั่วโมง20นาที25วินะครับไม่ได้เซฟไปสักครั้ง โอเค จบแล้วนะครับกับซีรีส์นี้ รู้สึกมันจะมีเรียกว่าไงนะ มันเป็น เหมือนกับเมเซรีครับ มาเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ